สิได้กินข้าวแล้ววันนี้เนาะพอคือเนาะ <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะกายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซองของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องกาตอนนี้หั่นพอดีเขาเดินทางมาฮอดเฮือนของเอื้อยมีเนาะแล้วก็เข้าไปสอบถามรายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่าที่ไปที่มาของอ่าครอบครัวของเอื้อยมีเนาะเฮาคิดว่าโอ้เฮามาหาแล้วเฮาจะดีใจแบบอืมเห็นครอบครัวมีความสุขอบอุ่นเนาะอยู่กับลูกกับเต้าอะนะก็เฮาก็คิดอยู่ในใจว่าดีใจเนาะที่ว่าได้มาเยี่ยมยามเพิ่นแต่ปรากฏว่ามาหั่น บ่เห็นเนาะทุกคนเนาะเอื้อยมีอั่นไปเอาผัวไม้เนาะดังที่คลิปที่แล้วเขาแจ้งนะไปเอาผัวไม้อยู่ทางแขวงไชยบุรีเนาะอันนี้เป็นแขวงอุดมไซเมืองปะอ่าเมืองแบงแขวงอุดมไซเนาะนี่เนาะทุกคนเนาะก็ เลย อ่าให้ลูกสองคนเนาะก็คือ อ่าป้าเจียเนาะเป็นลูกสาวกกแล้วก็มีน้องอ่าปอวือเนาะเป็นลูกชายผู้ที่สองเนาะก็ให้สองคนนั้นอยู่เฮือนหลังที่เขาได้สร้างให้เพื่อนนั่นแหละเนาะอยู่หันสองคนเด็กน้อยเนาะแต่ละมือก็คือไปหาขอข้าวขอน้ำจากชาวบ้านเนาะก็ถ้าว่าชาวบ้านเอาให้กินก็ได้กินถ้าบ่ให้กินก็คือบ่ได้กินเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเด็กน้อยได้บ่สร้างเฮ็ดหยังเบิ่งสภาพบ้านเฮือนเนาะทุกคนอันนี้เป็นสภาพบ้านเฮือนที่ว่าอยู่เขตละแวกนี้เนาะก็จะเป็นประมาณนี้แหละชาอ่าชาวบ้านอยู่ในแถบนี้ก็คืออาชีพก็คือเฮ็ดไร่ อ่าชาวไร่ชาวนาเนาะตามปกติตามที่เราได้เห็นนำกันนี่แหละเนาะนี่ กะถ้าหากว่าจะยิบยื่นทุกมื้อเขาเจ้าก็บ่ไหวเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าต่างคนก็ต่างอดต่างยากคือกันนะนะต่างคนก็ต่างบ่มีเนาะก็เลยว่าอ่าให้ได้บางครั้งบางคราวส่วนมื้อใดไปขอบ่ได้ก็คือบ่ได้กินเนาะสำหรับน้องสองคนก็คือทางปาเจียแล้วก็น้องอ่าปอวือเนาะก็เป็น อ่าเดี๋ยวนี้หั่นก็น่าเป็นห่วงเนาะทุกคนเนาะเฮาได้มาพบมาพ้อแบบนี้แล้วเฮาก็เลยว่า อาจะเอาเงินของผู้ใหญ่ใจบุญออกไปซอกซื้อข้าวเนาะไปซอกซื้อข้าวมาให้อ่าน้องไว้กินก่อน เพราะว่าสงสารน้องเนาะเด็กน้อยเด้ทุกคนบ่มีก็บ่สร้างซอกสร้างหาอะไรไปจ้างไปหยังก็บ่สร้างไปแล้วเนาะอีกอย่างก็ไปโรงเรียนอีกขนาดเนาะ ก็หนทางที่เฮามาพี่น้องเนาะมืดขนาดเลย เนาะก็โอเคเดี๋ยวเราจะออกไปเนาะด้วยรถจักรนี่แหละ ออกไปซอกซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วก็ มาให้อ่าทางน้องเนาะเอาไว้กินหนทางนี่มืดสุดพี่น้องตะกี้เฮาขี่ขึ้นมาน่ะ โอเค เดี๋ยวเราออกไปซื้อแล้วเนาะ ก็โอเคเนาะตอนนี้เราก็ได้ข้าวสารมาเป็นข้าวสารกระสอบน้อยเนาะทุกคนเนาะอันนี้เราก็ จะเอามาให้น้องไว้กินเนาะทุกคนเนาะ เขาถามเจ้าของห้างเขาเจ้าว่าประมาณสามสิบกิโลนี่แหละทุกคน ก็เราก็เลย อ่าจะเอาไปให้น้องเนาะโอเค สงสารเขาเจ้านะเนาะทุกคนเนาะเราได้มาแล้วเราก็ ซื้อไปให้น้องๆเพิ่นเลย ไปใส่บ่เฮ้อสบายดีก่อนได้
สบายดี
ไปใส่อันนี้นะไปใส่น้ำอายไป <laughs> เขาเจ้าอันน่ะบ่ค่อยฮู้ภาษาลาวเนาะทุกคนเออไปในเฮือนนี่เนาะโอ้เฮือนก็เปื้อนหมดทุกคนเอาไปนี่เนอะเอาไว้กินเนอะในเฮือนทุกคนอันนี้เป็นเฮือนครัวเขาเจ้าเนาะทางในเนาะเบิ่งให้ซอกมาน้ำพอเฮ้อน้ำน้องเอามาแต่ทางใดก่อนเราเว้าภาษาลาวบ่ได้นะทุกคนเฮาก็ยอมคือกันน้ำเขาเจ้าตักอยู่ไสมาก็อ้าย
น้ำกินเนี่ยเหรอ
โดยน้ำใช้นี่นะ
เอาแต่น้ำบอลนี่นะ
น้ำบ่อเนี่ย
เจ้า
น้ำบ่ออยู่เทิงนะ
เฮ้ยอันนี้มอนี่เทียมส่วนนี่
เทิงส่วนของผู้ใดก็
ของอันน้องตาล
อ๋อของเขาเจ้าแต่ว่าใช้ได้เนาะ
ได้มันเป็นยัง
อืมอันนี้
เฮ้ย หนึ่งมดสูก็มาก็เอาจอนะมาเจ้านะ
นี่ข้าวอ้ายซื้อมาแล้วเจ้ากินเนอะข้าวเจ้านะ
มันอยู่นั่นแต่เจ๊อ้วนเนาะ
บ่มาแต่เนาะปาเจียเนาะ
ผมมาเลย
อืม
ไปโลอยู่กลางบ้าน
ไปโลอยู่ไสไปโลมายังเนาะ
<laughs>
เขาบ่เข้าโรงเรียนนำนี่เนาะ
มันนี่ของเขา
อืมมาอนุญาตใส่ไม้อ้ายลมอ้ายหนึ่งไปซอกขอน้ำพี่น้องเมียพี่น้องเขาเจ้าอยู่บ้าน
มีเออลุงตานี่คนนี้ก็เป็นพี่น้องมัน
มีติ อ๋อก็เขาเจ้าก็มักปั่นกินอยู่ที่ข้าวน้ำ
เฮยอยู่
เนาะ
เจ้า
อืมบ่อนนอนอยู่บ่ใดอันเนี้ย
ก็ปืนเขาเตือนนะในปืนเขาเตือน
แม่นนะ นี่ทุกคนมาเบิ่งผ้าเสือซื้อให้ยังบ่ปูเท่านั้นนะ
<laughs> มันยังเสียดาย
ยังเสียดายอยู่
<laughs> เออมันยังเสียดาย
มีสองคนนอนนำกันโน่นนี่นะ
สองไอ้น้องนอนน้ำกัน
มีปอวือกับปาเจียนอนนำกันเนาะ
เออสองคนนอนน้ำกัน
เขาเอาป้านี่เด้อเจ้ากินเด้อวันนี้เด้อแม่เล่าไปโดนแล้วบ่
โดนแล้ว
โดนละ
อืมตั้งแต่มืออันไปเอาพัวมาเนี่ยได้สองเดือนไปเลยนี่
ไปสองเดือนไปแล้ว
เออ
ไปอยู่พุ่นเลย
อย่าพูดเลย
ป้ามื้อหนาวอยากรวมว่าเอาเด็กน้อยนี่ไปอยู่น้ำเดียวเนาะ
อันพออันไปเอาเมื่อนี่เขาไม่เอาเขาว่าลูกเขามีหลานแล้วเขาไม่เอานะ
เอาเอาแต่ลูกบ่เอาแม่จะได้
<laughs> จักบ่ฮู้แล้ว
อันนี้ก็บ่มีคนเลี้ยงโอ
บ่มีแท้เพิ่นยังว่าเป็นยังเอาก็เอาลูกไปนำเด้อนี่ป้าลูกพอสิเลี้ยง
้ แท้
เออเขายังว่านั่นนะ
สะดูเด็กน้อยเฮ็ดหยังก็ยังบ่เป็นแท้นี่
อืม แท้
เนาะ
เฮ็ดบ่เป็นเนาะน้อยเนาะไปยังบ่สั่งไป
อืมขอกินบ่นี้บ่นั่นขอหลายเทื่อเขาก็บ่มี
แม่เนาะขนาดพี่น้องแท้เขายังสิดวกยังให้อยู่ผู้อื่นเนาะเขาบ่ให้ดอกผู้อื่นผู้ไกลน่ะ
แม่น อืม บางมื้อบ่ได้กินข้าวก็มีแล้ววัน
วันนี้
บางมื้อนี่
บางมือบ่ได้เท่า
อืม
บางมือก็อึด
สิกินมันยังกินหน่อไม้เด้อเนาะ
กินแต่มากมายบ่ไปซอกก็กินอันน่ะอันนี้นั่นสินี่
กินอันใด
กินอันน่ะ ขณะมีมากมายก็ไปเก็บมากมายกินบ่มีก็กินเบอร์ไม้ในนั่นแหละ
อ่า
เออกินอ้อยเถอะ
อืม
ไปหักหนอมาต้มกินเท่านั้นเนาะ
เนาะ
เออ
มื้อนี้ยังบ่ได้กินข้าวเนาะนะมานี่ น้องก็สร้างหุงข้าวอ่ะ
ก็บ่เจ้าหมอเนาะ สร้าง
สร้างเนาะ
สร้าง
จักหน่อยเราจะเอาข้าวกินนะ เบิ่งลองเฮ็ดเบิ่งดูเป็นบ่
เนี่ยก็โอ้หมอนะ
เฮ็ดเบิ่งดูเบิ่ง
เราแต่ละอ้วน
มาอ้ายเชียนะ อ่ะ เจ้าข้าวกินโอ้กินแลงนี่โอ้
哇，我让你猜，喂，这里有毛驴呢，你对路过菜哦，
ไปอุดข้าวอุดน้ำหมดมื้อบ่ได้กินข้าว
มันได้ 哎呀กาแฟก็บ่มีกาแฟจ้ะเลย
บ่มีกาแฟ
เออ
แต่ละมื้อหนึ่งเฮ็ดแนวใดซั่นน่ะ
เอาดุนพื้นน้ำเขามาดังเลยโอ
โอ้น่ะ
้ อืม
มีแต่ไปไปขอไปขอไฟนำเขาก็มาดังเนาะ
เออขอนเขาหมดแล้ว บางอย่างนี่ยังมาขอเข้าอยู่เฮือนกูยังเอาให้นังกิน ยังสิดูเลย
<laughs>
อืมอืมอืม อืม
โอ้ผ่านนี่ก็บ่คม ตอนนี้กำลัง ให้น้องปอฮือดังไฟเนาะให้ หุงข้าวเลยหุงข้าวกินเนาะ เพราะว่าบ่ได้กินข้าวหมดมื้อเด้ น้องเขาเรียนปสองเด้อทุกคน เฮาคิดว่า เฮามายามชุดนี้เราสิเห็นพ่อแม่เออลูกกับแม่อยู่นำกันแบบอบอุ่นน่ะนะ มาแล้วว่าแฮ่งหายกว่าเก่าซ้ำ ได้เฮือนดีอยู่แต่ว่าแม่ก็บ่อยู่นำเนาะ แม่บ่อยู่นำก็บ่มีไผแลเบิ่งแยง เด็กน้อยถ้าว่าใหญ่ประมาณสิบห้า สิบหกปีนี่ ได้เนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังไปรับจ้างหยังก็เขาก็เอา อันนี้ยังน้อยอยู่นี่จักปีแล้วฮู้ปอวืน
บ่ถาม
ประมาณ ฮอดบ่สิบปีประมาณนั้นแหละเนาะ
มึงสิบปีนี้นะสิบปีสิบเอ็ดปีนะ
อืม ประมาณนั้นแหละปอวืน นี่หลังจากดังไฟสำเร็จเนาะเป่าฮือก็จะเฮ็ดการหุงข้าวเนาะทุกคนเนาะ
ลูกก็เหรอ
ลูกก็มาล่อๆมาอ้วนต้นเต้ามานี่นอกจิตตาเนี่ย
เดี๋ยวทุกคนซัวเดี๋ยวก็อยากกินไตหม้อนี่เนาะหม้อ ตัวน้องมานี่น้องเดโลเป็นก็เนี้ยเลยเพื่อน
ถ้าอ้วนต้นเต้าอ้วนแม่แม่ซื้อมาเที่ยอ้วนบอกก็ซื้อมาอ้วนบอกก็เจมัวเราเจต้นเต้าอ่ะ
หุงซ้ำนี่เนาะ
เต้าอ้วนต้นเต้านี่นอกจิตตา
เบิ่งน้องหุงเบิ่งเนาะ
เมื่อเราเราจะเมื่อ
ล่างก็เนาะ
ท้องไงท้องเจมา
น้องเอาไปล้างเนาะ สิได้กินข้าวแล้ววันนี้เนาะพอคือเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็รอท่าโอ้กับคิดนี่เอาไว้ไก่หน่อยนึงเด้อย่านมันแตกเด้อ ไว้หม้อไฟมันแตก เรียบร้อยเนาะ เอาไปน้ำเนาะ ไปน้ำเนาะ กินขนมเนาะ <laughs> ซื้อยัง ซื้อจี
ก็แบบหุยจ่านะ
ฮะ พาโลพาโล ตะกี้เนาะทุกคน พอดีเขาลงไปเขาจะซื้ออันนา อาหารมาให้น้องเป็นไข่เป็นอย่างแต่ว่า ทางจะขึ้นมามันลำบากแห้งรถจักรนี่ฟรีเลย <laughs> เนาะเอาตางข้าวสารเปล่าเดียวก็ถือว่าเกือบมาบ่บ่รอด อ่าเขาว่าจะซื้อไข่มาให้น้องแต่หนึ่งแต่ว่าจากมันแตกกันนะ เขาจึงบ่ซื้อมา แต่ว่าห้านขายเครื่องก็อยู่รุมนี่อยู่มอๆซื่อๆเนาะเขาก็เลยว่าจะเอาเงินให้น้องไปไปซื้อเอา บางทีน้องก็อยากซื้อไข่ได้ซื้อปลาเป็นอย่างจะนี้นะตามใจน้องเพออยู่อยู่รุมมันมีห้านค้าอยู่บ่ได้ไกลเนาะ หลังจากที่น้องนึ่งข้าวแล้วก็ให้น้องอันไปซื้อกันกินแล้วก็มา อันน่ะ กับข้าวนี่เนาะ ก็คือ น้องอยากกินยัง
ก็สนาจีนมันยังก็มันอยู่ที่ห้าแล้วก็นอนตัวก็ใช้มันนอนเลย น้ำมีตัวหมอ
อยากกินมี <laughs> เอาไข่ใส่เลยเนอะ
ก็ก็ยกแค่เชื่อนะ
นะ
ทีนี้มันยังก็ยกแค่ที่อยู่มี
ต้มมีเอาไข่ใส่เนอะมันจึงมีอันน่ะวิตามินเนอะ น้องก็ฮู้ใบหยังอันนี้น่ะ
ก็ก็เนี่ยนะเนี่ยสิ
包括
นี่จ้ะ
六哎一三。
ฮู้เนาะหนึ่งแสนเนาะเอ้าขอบใจเด้อ
我叫了嘛。
อืมน้องอยากหยังก็ซื้อกินนะ
ก็
อืม
ก็มือตีก็มืออยู่มีที่ยกแค่เรานอนหมอเราเจอเราใช้เนี่ยมันนี่ซับแล้วเนี่ย
นี่
ปอเนี่ย
ขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเด้อนั่งก่อน
ก็เอาเจ้าเราเนี่ย
อืมอันนี้นี่มันเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเด้ออ้ายซื้อข้าวมาให้น้องได้ออันนี้ไว้ซื้อของกินอ้ายว่าจะซื้อขายมาแต่ว่าหนทางมันเปื้อนโพดอ้ายก็เลยซื้อแต่ข้าวแล้วก็ให้น้องไปซื้อเอาอันกินนะอยากมันหยังก็ซื้อกินนะให้เอื้อยกินน้ำได้นะอืมเนาะโอเคพี่น้องก็คือมื้อนี้หั่นเฮามาหั่นไม่เห็นเนาะก็คือทางน้องหั่นอยู่นำกันสองคนเดี๋ยวนี้เนาะแม่หั่นบ่อยู่นำไปอยู่นำผัวใหม่แล้วก็แต่ละมื้อก็ไปอันน่ะขอกินข้าวนำชาวบ้านบางมื้อก็ได้กินบางมื้อก็บ่ได้กินเนาะทุกคนเนาะก็เป็นตาสงสารน้องมื้อนี้บ่ได้กินข้าวเทื่อเฮาก็เลยฟ้าวไปซื้อข้าวสารมาหนึ่งกระสอบกระสอบน้อยเนาะแล้วก็ซื้อนี่อ่าเอาเงินให้น้องไปไปซื้อกันกินซื้ออันใดก็ได้ที่ว่าน้องอยากน้องว่าอยากกินหมี่ว่าซั่นเนาะนะอยากกินหมี่เฮาบอกว่าเอาไข่มาใส่ได้เพราะว่าแสนกีบนี่ก็ได้หลายอย่างอยู่ค่อยซื้อกินเด้ออืมก็เอาให้เอื้อยกินนำเด้ออืมก็เนาะก็เงินที่เฮาช่วยเหลือในครั้งนี้เนาะเป็นข้าวสารหนึ่งกระสอบน้อยเนาะห้าแสนแล้วก็เงินตัวนี้อีกแสนกีบเนาะก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญอ่าก็คือทางแม่วิไลพรบุญทวีไลแล้วก็แม่ปทุมพรจุลมณีเนาะอยู่ทางอ่ารัฐฮาวายสหรัฐอเมริกาเนาะเพิ่นฝากมาไว้นำเฮาเอาไว้ช่วยเหลือยามที่ว่าเฮาเจอครอบครัวที่ทุกข์ยากแบบนี้แหละสำหรับมื้อนี้เฮาก็อยากมาเยี่ยมยามครอบครัวเอื้อยมีนี้เนาะแต่ว่ามามาเห็นว่าเห็นเด็กน้อยแฮงน่าสงสารกว่าเก่าอีกทุกคนจากที่ตอนนั้นมีแม่คอยเบิ่งแยงเดี๋ยวนี้เป็นเด็กกำพร้ากำพร้อยแบบอยู่นำกันสองไอ้น้องเด็กน้อยซื่อๆซ้ำบ่นามันปาเจียเอื้อยของน้องกันเป็นคนแบบบ่ค่อยเต็มปานใดนะทุกคนเนาะเป็นคนเอออาอะไรซื่อๆนะแต่ว่าน้องปอฮือนี่ที่ว่าอ่าเป็นคนแบบปกติอยู่น้องก็ยังเรียนอยู่ปสองเนาะถ้าว่าอยู่ประมาณปห้าน้องน่าจะสื่อสารเป็นภาษาลาวได้แบบอ่าครบสุดเนาะหลายๆคนมักถามว่าเป็นหยังว่าเป็นคนลาวแต่สื่อสารภาษาลาวบ่ได้เนาะแต่ว่าอันบาลีอยากอธิบายก็คือน้องหันเป็นชนเผ่าม้งเนาะทุกคนเนาะเป็นชนเผ่าม้งอยู่เขตชุมชนก็คือจะได้ใช้เป็นภาษาม้งถ้าหากว่าไปเข้าโรงเรียนเราจึงสามารถอ่าเว้าภาษาลาวได้เนื่องจากว่าไปเรียนภาษาลาวเนาะทุกคนเนาะอันนี้บาลีขออาชี้แจงในส่วนนี้เนาะน้องยังเว้าภาษาลาวบ่ได้เทื่อเนาะก็เฮาก็ได้เอาเงินของผู้ใหญ่ใจบุญนั่นแหละช่วยเหลือไปในครั้งนี้เนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะสิ่งที่เพิ่นให้มาในมื้อนี้ก็ขอกลับไปหาตัวทานห้อยเท้าพันเท้าเนาะสาธุโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะบาวลีก็จะได้ขอตัวกลับก่อนเพราะมันก็แลงแล้วให้น้องเพิ่นแต่งครบแต่งกินกินข้าวกินน้ำเนาะบางว่าจะบ่ได้อึดข้าวแล้วแหละหลายมื้อหลายเวียนเติบเบิ่งพอเฮาซื้อมาก็ ก็น่าจะก้มหลายมืออยู่เพอมีแต่สองคนน้อยได้เนาะน่าจะก้มหลายมืออยู่เนาะ <laughs> โดยโอ้เว้าโดยเบิ่งเป็นบ่ให้ให้โดย
Có thể để đói rồi mà.
โดย
เวลามีผู้ใหญ่เว้าน้ำน้องน้องว่าโดยแบบนี้นะ
Giờ nó có hai con có thể đói rồi đó.
เวลามีผู้ใหญ่เอาเอาเครื่องให้ก็ต้องขอบใจเพิ่นเนอะเวลาขอบใจต้องพนมมือพร้อมขอบใจแบบนี้
จ้ะ
อ่าจื้อไว้นะไหนโดย <laughs> เป็นจังว่าอีกให้ให้โดย
โดย
เออจื้อไว้เนอะเป็นคนดีนะอ่าเฮาก็คิดอนาคตบ่ออกเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเฮามึนตึบเลยทุกคนเนาะชีวิตสองคนจะเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ถ้าหากว่าแม่บ่กลับมาเฮาเคยเฮาถามชาวบ้านอยู่แค่นี้ว่าเฮาว่าเป็นไปได้บ่เอาเด็กน้อยนี่ไปนำหั้นนะไปอยู่นำผัวใหม่หั้นนะแต่ผัวใหม่หั้นเขาเจ้าบ่รับเขาเจ้าว่าเขาเจ้าก็มีลูกหลายแล้วเนาะก็เลยเอาแต่แม่ทุกคนเดี๋ยวนี้หั้นลูกกันเนาะอยู่เฮือนนี่เนาะแล้วก็บ่มีข้าวมีน้ำกินแล้วบ่สร้างเฮ็ดแล้วเด็กน้อยส่ำนี้ <laughs> บาลีก็โอ้โธ่ยอมเห็นยังสะเทือนใจทุกคนเนาะมาเห็นเขาเจ้าเนาะขอข้าวกินนำชาวบ้านแต่ละมื้อเนาะโอเคเราพบกันไว้เนาะทุกคนเนาะก็สำหรับคลิปนี้บาวลี่ก็มาฝากมาตอนทุกคนอ่าได้รับรู้นำกันรับทราบนำกันเนาะสำหรับอ่าครอบครัวของเอื้อยมีตอนนี้เอื้อยมีไปอยู่นำผัวใหม่แล้วก็ให้ลูกสองคนอยู่ในเฮือนนี่เนาะเป็นอันชัดเจนเนาะทุกคนเนาะบาวลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอ่าก็ต้องขอขอบคุณขอบใจอีกเทื่อหนึ่งสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ให้กำลังใจบาวลี่ตลอดมาเนาะขอให้ทุกคนโชคดีพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนสบายดีพี่น้อง